โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นภาษาอีสานเด้อ เพราะว่ามาถ่ายเรื่องปลาแดกแซ่บ เพิ่นว่าได้ข่าวว่าน้องนางตำสะดิ้งเนาะ อยู่บ้าน บ้านหยัง
บ้านแก้งแก
บ้านแก้งแกครับ ตำบลแก้งแกเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นมีสูตรปลาร้าทำเอง ไม่ได้ซื้อปลาร้าขวดมาทำ แซ่บบักคักว่าซั่น วันนี้โอกาสของช่องจอบส่อง channel นะครับ เป็นแจ็คกี้โชว์ มาฮอนโกกับสุดพิสัย มีโอกาสได้มาสัมผัสเบิ่งว่าปลาแดกแซ่บ เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นแซ่บ เพิ่นมันจะแซ่บเนี่ย แซ่บส่ำใด พอดีพ้อน้องเพิ่นมากินสองคน สิลองถามเบิ่ง เชิญทางนี้ครับ มา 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 ตามมาทางพี่ สวัสดีล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มากินดูบ่
ครั้งแรกเลยค่ะ
มันเป็นจังได
แซ่บดีค่ะ
บ่เอาใจเพิ่นตัว
บ่ค่ะ บ่ บ่
แซ่บแน่ใจเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้ ปลาแดกเพิ่นแซ่บดีๆ ว่าซั่น เอา โอเค ขอบคุณหลายๆ
แซ่บ
แซ่บทุกแนว
ค่ะ
เพิ่นก็สิตำโน่นตำนี่ มีไก่ มีข้าวเหนียวบ้านเฮาเนาะ แล้วก็มีต้ม เออ
สมกับเขาเจ้าเว้าอยู่ดอก
นั่นละ เพิ่นว่าปลาแดกเพิ่นแซ่บ บัดนี้อ้ายก็มีโอกาสได้มาถ่ายช่องเพิ่น ช่อง ฝากช่องเลยเด้อ จอบส่อง channel เข้าไปเบิ่งได้
จ้ะ ค่ะ
เฮาไปส่องนั่นส่องนี่เบิ่งดอก มีหยังแน่หลายๆ แนวไปเบิ่งได้หั่น
ค่ะ
อยากรู้อะไร มา บัดนี้ไปหาเจ้าของร้านเพิ่น ครับ เชิญทางนี้ครับ น้องลา อยู่บ่นี่ เอามาพี่ พี่ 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 พอเจ้าของที่แล้ว มา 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 เอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
อันนี้เป็นเจ๊นาง
เจ๊นางคนสะดิ้งค่ะ
คนสะดิ้ง
เจ้าของต้นตำรับของตำเจ๊นางตำสะดิ้งค่ะ
อ้ายได้ข่าวว่าปลาแดกแซ่บ
ค่ะ
เอามาเบิ่งดู
จ้ะ
อันนี้ปลาแดกเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองค่ะ
สูตรเจ้าของ
สูตรเจ้าของค่ะ
บ่ได้จำผู้ใดมา
พร้อมตำค่ะ
บ่ได้จำผู้ใดมา
บ่ค่ะ
ครับ น้องว่าปลาแดกน้องเฮ็ดเอง สูตรน้องเอง แซ่บ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งยี่ห้อเด้อ
สูตรความจนค่ะ
สูตรความจน ดิ้นรนบักคัก
จนว่าได้สูตรของเฮามาค่ะ นี่คือสูตรความจน
สูตรเจ๊นาง บัดนี้อ้ายบ่ซื้อคนง่ายๆ เด้อ
จ้า
ในฐานะของช่องจอบส่อง channel เฮามาส่องมาหลายอย่าง มื้อนี้เฮาจะมาส่องปลาแดกแซ่บ น้องมั่นใจว่าน้องแซ่บ ดังนั้น แจ็คกี้โชว์จะบ่ให้น้องตำ เพราะน้องเป็นแม่ค้า ตำได้ก็แซ่บ ปลาแดกแซ่บ ผู้ใดตำก็แซ่บ เบิ่งฝีมือแจ็คกี้โชว์นะครับ สิตำบักหุ่งสู่กิน ว่ามันสิแซ่บอีหลีบ่ สักครู่ ใส่หยังแน่ล่ะ ไปปักพริกก่อนเนาะ อันดับแรกเนาะ
จ้า
สูตรเขาเป็นยังไง พริกสด
พริกสด พริกสดค่ะ พริกสดก็จะเป็นพริกจินดาค่ะ พริกสด พริกแห้งค่ะ
อันนี้เราพริกสด สูตรของร้านคือนะ ใส่ให้หมด
พริกแห้งค่ะ
พริกแห้ง อันนี้พริกแห้งครับ พริกแห้ง
มื้อนี้ฝนตกค่ะ อาจพริกแห้งอาจสิบ่กรอบจักหน่อยค่ะ ถืกความชื้นของฝน
พริกแห้งมันสีตึงๆ ตำสองอย่างนี้ก่อนเนาะ อันดับแรกเนาะ
อ่ะ
แม่นบ่ อ้ายตำอีกก่อนบ่
ถ้าเป็นสูตรของทางร้านเฮา ถ้าอยากสิให้ตำแบบว่าบ่กระเด็นใส่ตาเด้อค่ะ
เอาหยังใส่
ขอใส่นี่เด้อค่ะ ผงนัวจักหน้อยหนึ่งค่ะ
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าแป้งนัว
ค่ะ แล้วก็สิมีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นน้ำตาลเนาะค่ะ
โอ้ มา มา มา
อยากให้
ปลาแดกแซ่บ
ซอยตำบ่ค่ะ
ก็ยังว่าอ้ายจะตำเอาเอง
โอเคค่ะ
คือปลาแดกแซ่บนี่ ผู้ใดตำก็แซ่บ เชื่ออ้ายโลด
จ้า บางเทื่อแม่ค้าก็อยากเกิดความสนุกสนานเนาะค่ะ อยากตำให้อ้ายจังซี่แม่ค่ะ
อ้ายสิตำลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได๋ฝีมือ
ค่ะ
อันนี้ผมมั่นใจในปลาแดกเขานะครับ ว่าเขาเฮ็ดปลาแดกมาแซ่บแล้ว ผู้ใดตำก็สิแซ่บดอก
จ้า
เขาตำแหลกบ่คือ
ค่อนข้างที่สิละเอียดจักหน่อยค่ะ นางขอเบิ่ง ตำอีกจักหน่อยค่ะ นี่ล่ะคือ
ตามแม่ค้าเขาว่า
จ้ะ ตามแม่ค้าที่เพิ่นบอก
ใส่หยังอีกล่ะบัดนี้
ครบแล้วก็ต่อไปก็สิเป็นมะกอกบ้านเฮาเนาะค่ะ
ต่อไปเป็นมะเงก
เป็นมะกอก มันเป็นอันของที่หากินยากอีหลีค่ะ นี่คือเป็นมะกอกป่ามะกอกอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะลูกค้า
มา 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 เอามาใส่อ้ายแล้ว
จ้ะ ให้นางเป็นผู้ฝานใส่ให้เด้อค่ะ
บาดมืออ้าย
นี่เด้อค่ะ มะกอกป่าเฮา ต้นใดแซ่บมันสิเป็นรสชาติของเขาเองค่ะ มีความนัวอยู่ในโต แล้วก็ความเปรี้ยวค่ะลูกค้า
ใส่บักกอก ใส่บักกอก
จ้า
โคเล
แล้วก็โคเลเลยค่ะอ้าย
จ้า โคเลครับ โคเล
บ้านเฮา หอมๆ เลยค่ะ
ว้า หอมอีหลีว่ะ
หอมอีหลีค่ะ
เอาปลาแดกมาดม
ขอซอยได้บ่ค่ะ
เอาปลาแดกมาดมกันลูก
เอาปลาแดกมาดมก่อน
เปิดมา เปิดมา อยากดมปลาแดก คือหอมคือแก้มเมียว่าซั่นเด้ <laughs> เอาปลาแดกมาดมนี่ล่ะ นี่ครับ เปิดใหม่ๆ เลยของอีหล่านี่ เฮ็ดแล้ว
ค่ะ โอ้ย มีความโน่ง ความ
แอดมิน
ความโน่งค่ะ
ผมบ่ได้ว่าเด้อ บ่ได้เข้าข้างนาง
จำได้
เพราะว่าผมมากินกับนางครั้งที่แล้วเนาะ มาเทื่อเดียว แต่นางตำแซ่บอีหลี แล้วมาเฮ็ดปลาแดกเอง ก็เลยมารอบนี้เนาะ แซ่บ
หันโลโก้ หันโลโก้มาให้
น้ำลาย
อันเพิ่นเบิ่งนำแน่
บอกเลยครับพี่น้อง ท่านผู้ชม ไปกินปลาแดกน้ำลายแตก เอาให้แอดมินดมมันกัน
ว้าย ชื่นใจ โอ้ย
ละ
คืออยากตำบักหุ่งขึ้นมาทันทีเลย
ปลาแดกยังไงเป็นแต่น้ำลายแตกดีวะ กินไหม บ่เค็ม กินบ่เค็ม กินบ่ จังได๋ล่ะ กินเป็นนัวไหมอ่ะ คือความนัวเนี่ยเนาะ มันสิเป็นลักษณะกินนัว มันสิเป็น อธิบายบ่ถูกแต่ว่ามันนัว อาจจะหลายบ่
เป็นสูตรของทางร้านเฮานะคะ ค่ะ ตาตำนี่ค่ะ
เอาเทๆ
เทลงเลยค่ะ นี่ค่ะ
เอาเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่ค่ะ กระบวยหนึ่งเนาะค่ะ คันเฮาตำครกใหญ่ เฮาก็จะใส่หลายจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า
แม่น ไอ้ตัวแนว
มันขึ้นอยู่กับส่วนผสมของวัตถุดิบที่เฮามีค่ะ ลูกค้า
ปลาแดกเจ๊นางเด้อครับเด้อ ยี่ห้อเจ๊นาง นี่ ตำแล้วก็ใส่แล้วก็โคเล่เนาะ
จ้ะ
โคเล่ก่อน
อันนี้น้ำมะขามจักหน่อยหนึ่งค่ะ เป็นสูตรของหน่อยหนึ่ง
น้ำมะขามเปียกครับ
จ้ะ
เพื่อให้มันได้น้ำได้เนื้อเนาะ
ค่ะ
เวลานั้นมันจะเป็นน้ำเนาะ
หอมเนาะอ้าย
หอมคัก อ้ายว่าเลย กินปลาแดกเจ้านี่ผ่าน แต่ว่าอ้ายชิมกันเด้อ อาจารย์ชิมว่ามันตำแล้วเป็นจังได
ค่ะ
อันนี้บักเลนนะครับ ภาษาลาวเรียกว่าบักเลน ภาษาอีสานเรียกว่าบักเขียเคีย
โคเล่ค่ะ โคเล่ค่ะ
ภาษา
เขียเคีย แดงจึ่ง
บ่ต้องตำ เยอะแยะมากมายค่ะ โคเล่
โคเล่เอาเนาะ
โคเล่ โคเล่
ค่ะ
ขั้นยอกยอกแฮงมันสิเละ
มะนาวด้วย
มันสิหมุนปุ้ย
ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เท่ากับโคเล่แม่นบ่
จ้ะ
บักนาวใส่หลายตั้งบ่เปียงเจ้า
อ่ะค่ะ มันเป็นอีหยังที่ อันนี้คือกะปู กะปูนึ่งบ้านเฮานะคะ ปูนาบ้านเฮามาจากแหล่งแม่น้ำธรรมชาติของ
ของโกสุมนี่
ของโกสุมพิสัยเฮานี่แหละค่ะ
เอาครับ ปูโกสุมครับ ปูโกสุม ใส่เข้ามาครับ ปูโกสุม
เฮานึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
นึ่งเรียบร้อย ก็จะสมัยเป็นเด็กน้อย เอาไปนึ่งเลย
ค่ะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบ วัตถุดิบที่เฮาสิใส่คือ นี่เฮาสิตำรวมค่ะ ส้มปู ส้มปุ๋ยค่ะ
แม่นแม่น อุ้ยปุ้ย
ตำหมุนอุ้ยปุ้ยค่ะ แต่รสชาติมันไม่หมุนเหมือนที่เราคิดนะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้คือเป็นหอยเชอรี่สีทองค่ะ หอยเชอรี่สีทอง แล้วก็เป็นปู
สมน้ำหนากินแต่เขาเขา
ไอเป็นกุ้งค่ะ กุ้งขาวแล้วก็ปูม้าค่ะ
แอดมินครับ ปกตินี่ หอยเชอรี่นี่มันจะกินของไทบ้านเด้อ คือผมกินแล้ว
<laughs>
มาอีหล่าใส่มาอีหยังเนี่ย
ค่ะ ถั่วงอกปูค่ะ
ถั่วงอกปูกุ้งสด แม่เนี่ยปูทะเล
ทั้งปูนาทั้งปูทะเลค่ะ
อ๋อ เอาใส่มา
สิ่งสุดท้ายคือเส้นมะละกอ เส้นบักหุ่งเนาะ
บักหุ่ง
ใส่เครื่องใส่หยังให้หมดก่อนนะครับ
ปลูกเองค่ะ
เอาบักหุ่งก็ปลูกเอง
อ่ะค่ะ โดยบ้านสวนค่ะ บ้านสวนของน้องชายดาบโดค่ะ ลูกค้าคะ
อ๋อ ดาบโด
บ้านสวนค่ะ
มื้อนี้ก็ โอ้ตาย บ่ได้มี ต้นมาบ่ค่อยซื้อตัวนี้
หอมเถอะบ่อ้าย
หอม หอม หอม
เอาเนี่ยไว้นะบ่ได้
แอดมินมาเบิ่ง มาเบิ่งในครกข่อยแล้วเนาะ ข่อยตำบ่เก่งดอก แต่ว่าข่อยว่ามันเป็นตาแซ่บ
โคเล่ค่ะ โคเล่
โอ้ย กลิ่นหอม
พุ่นน่ะ
น้ำลายแตกแล้ว
พุ่นน่ะ
อ่ะค่ะ
เอามาซิม
หอมปลาแดกนะ
เอามาซิมนะ ทนมาได้แล้ว
เออ
เฮ็ดได้จังไดติ
เอาซ้อนมา ซ้อนมาซิม
แซ่บ
ซิม ซิม
กินนะติ
ผู้ใดตำก็แซ่บอะนะ ปลาแดก
ปลาแดกแซ่บ ผู้ใดตำแซ่บ โอ้ย กุ้งหลายโพด เอา เดี๋ยวนะ
เอาน้ำเนี่ยค่ะ เอาน้ำนัวของความนัวค่ะ เออ จกลงมา จกลงไปเลย
จกเข้ามา
ตาย ตาย
อันนี้ผมท่านให้แอดมินกินเด้อ ผมสิซิมสู่แอดมินกิน เบิ่งก่อน
ครับ ครับ เอาเลยครับ เอาเลย
ไว้ใกล้ ไว้ใกล้ เบิ่งพี่น้อง กินคาครกเลย เฮ็ดเองตำเอง ปลาแดกแซ่บ
อื้อหือ
โอ้
แอดมินเห็นอะไร
บ่ต้องเติมแนวอื่น
น้ำลายแตก
บอกเลยนะครับ ไม่ต้องเติมแนวอื่น คือ
มือกล้องสุดหล่อเขาบอกว่าน้ำลายแตกแล้วค่ะ ได้กินซื่อๆ
ทีเดียวแล้วเลย มันเดี๋ยวผมจะแอดมินกิน ผมจะแจกไปจังไงนะ แอดมินนะครับ สุดหล่อจาก สภ.โกสุมพิสัย เอา จักหน่อยเด้อ พี่ จักหน่อยเด้อ
อื้อหือ
กินทีเดียวเลยได้เนี่ย บ่ได้ปรุงเพิ่ม ปลาแดกก็แซ่บอีหลีว่ะ ยอม ยอมเลย
บ่ต้องใส่หยังเพิ่มเลย แซ่บ
แซ่บเลย เอาละ เอาตาม
แซ่บ แซ่บนะ
ตาม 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 เบิ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้องนะ ถ้าได้มาตลาดเป็นทางการหลายปานใดเด้อ มีขายอยู่ร้านนี้
ผลิตเอง ขายเอง
อยากได้ก็ติดตามในเพจเรา เพจหยังก็ล่ะ
เพจก็จะเป็นร้านครัวอีสานบ้านเฮา เจ๊นางตำสะดิ้งค่ะ
นั่น
ค่ะ หรือว่าสิเป็นทางช่องเฟซบุ๊กค่ะ นางน้อยราชดาค่ะ ฝากติดตามแล้วก็ฝากมาชิมรสชาติปลาแดกแบบสูตรบ้านๆ สูตรความจนมันบังคับอีหลีค่ะ เงินบังคับได้ซุแนว จากนางบ่เคยมีความรู้ทางด้านปลาร้าค่ะ นางสามารถที่สิเฮ็ดบ่มีสูตรผีบอกค่ะ สูตรความจนจริงๆ ค่ะ
ปกตินี่อ้ายหน้าตาแบบนี้เนาะ หน้าตาดีแบบนี้ บ่ดมนี่ปลาแดก ดมแต่ผู้สาว แต่มันปลาแดกแล้วแซ่บดีว่ะ ดมเลย ยอมรับเลยว่า คือกลิ่นมันสินัวเลยครับ มันบ่เป็นกลิ่นเข้ม เข้มกีดีนะ มันจะเป็นออกนัวๆ เลย ใช้ได้เลย แต่ผู้ใดต้องการเด้อ ก็เข้ามาเบิ่งในช่องจอบส่อง channel ทักมาก็ได้ สิบอกว่าอยู่ไส บ่มีค่าแนะนำ
สมมติว่ามีผู้ใดสนใจเดี๋ยวเอาไปกินหรือเอาไปขายต่อนี่ มีเบอร์ติดต่อหรือว่าติดต่อได้ช่องทางใดแน่ เจ๊นาง
ค่ะ เป็นเบอร์ติดต่อส่วนตัวของ
เอาบอกเพิ่น บอกเพิ่น บอกเพิ่น
เจ๊นางเองนะคะ กะสิเป็นเบอร์ของ 0928342554 หรือว่าสิเข้าไปทางเพจของครัวอีสานบ้านเฮา ร้านเจ๊นางตำสะดิ้ง หรือว่าจะเป็นทางช่องเฟซบุ๊กก็จะเป็นช่องนางน้อยราชดาค่ะ ฝากติดตามแล้วก็ฝากให้
เบิ่งช่องอ้ายก็ได้
เบิ่งช่องของพี่แจ็คกี้ก็ได้ค่ะ จอบส่อง
จอบส่อง channel รับรอง แล้วก็ติดต่อมาได้เลย
ช่องยูทูบ
พร้อม
จอบส่อง channel นะครับ
เบิ่ง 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 อันนี้บ่อยากคุยนะครับ น้องหลามาพี่ ฝีมือผมด้วย <laughs> ฝีมือผม คือกำวาน กำวานไหม แต่ว่าปลาแดกมันแซ่บไหม แต่นี่ก็คือ
ค่ะ
กำหวาน กำหวานลงไปเลย อยากได้
ขวดนี้ พริก จบค่ะ ทำน้ำยำ เฮ็ดน้ำยำก็ได้ เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นก็ได้ แกงเปอะ แกงเห็ดก็ได้ค่ะ
ขวดจักบาทครับ ราคา
35 บาทค่ะ สามขวด 100 ค่ะ เขามีทั้งราคาส่งและก็ราคาปลีกค่ะลูกค้า
ย้ำเบอร์อีกครั้งครับ ช้าๆ
ย้ำเบอร์อีกครั้งก็คือ
เบอร์โทรเลย เบอร์โทรเลย
0928342554 ค่ะ ติดต่อโดยตรงได้ที่เจ๊นางค่ะ สิรับไปขายต่อหรือว่าสิรับไปติดครัวก็ได้ค่ะ
เอาสิ มื้อนี้จอบส่องมาถ่ายเจ้าแล้ว
ค่ะ
คันบอกว่ามาจากช่องจอบส่อง channel เพิ่นสิลดให้อีก
ได้ค่ะ สี่ขวด 100 เลยค่ะโปรโมชั่นนี้
โอ้
ได้ยินบ่ สี่ขวด 100 เลยค่ะ
เยี่ยมครับ
ธรรมดา สามขวด 100 บอกว่ามาจากช่องพี่แจ็คกี้ จอบส่อง channel ได้เท่าไหร่
สี่ขวด 100 ค่ะ
สี่ขวด 100 สุดยอดแล้ว
หรือว่าให้ช่องพี่ชายมันได้ไหม
ได้ครับ ได้เลย ได้เลย
ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่อง นบอ่อนทัวร์ค่ะ
ได้เบิร์ดได้เบิร์ด
ได้4 ขวด 100เหมือนกันค่ะ
ได้ว่ามา
ถ้าบอกว่ามาจากช่อง
นบเดินสายอ่า
ของ นบเดินสายก็ได้ค่ะ
ได้
4 ขวด 100ค่ะ ลองเอาไปซิมเบิงพี่น้อง
เอาบัดนี้เฮามากินเป็นทางการอย่างซิมในโคกเนาะเส้นละพี่กับเส้นละพี่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาไปอ้างนอกลายเลยก่อน ลาละ อันนั้นไม่ค่าตำ อันนี้ไอ้ตำที่มือไอ้เลย
ใช่ไหม
ว่าปลาแดกเนี่ยมันแซ่บไปเลยวะฝีมือแม่ค้ากับฝีมือไอ้ตำ ซิมเลยเหรอซิมเลย เอาอะไรเลยไอ้บ่แพงดอก
อืมครับไม่เห็นเบิด
เป็นไง
เดี๋ยวค่ะส่วนผักที่ก่อน
คืออัน
ได้ค่ะ
แสดงว่าปลาแดกเพิ่นนี่เพิ่นได้ตำกระแซ่บ โอเคเดี๋ยวเยี่ยมมาทันมาตามมากินดีๆบัดนี้ มานั่งมานั่งน้ำไอ้ ไอ้ที่บ้ากิน
ค่ะ เดี๋ยวเด้อไปหาผักก่อน ผักข้าวเดียว
แม่ข้าจะไปหาผักก่อน
ผักไปเก็บเอาผักได้ที่ค่ะ
โอ้ยแบบ เนาะมื้อนี้ฝนตกแน่ เบิดมือเลยโกสุมอ่ะ
พี่โนเอาแบบนี้เลย
เอาพ่อแม่มาเลยมา ทั้งคือ
เออ
โยนลงไป
โอ้โห พากันแน่นอนเนี่ย
สุดยอดครับนี่ครับผัก เก็บสดๆจากบ้านเลยหลังบ้านบ่มี หลงมีไพ่
ยอดบักย่อมค่ะยอดบักย่อมที่มีเป็นเสน่ห์ของยอดบักย่อมคือมีความมันแล้วก็กินแล้วก็เป็นยา
เออแจ๋วนะ อ่าฮะ
เป็น
แม่น
ได้ค่ะกินกับเมียงกับส้มตำได้
โอ้แจ๋วแจ๋วน้ำลายไหล
แล้วก็ เมืองผักเกษตรด้วยค่ะเก็บสดๆจากสวนเลยค่ะสดๆจากสวนค่ะไม่มีสาร
ย่างไปขวดไปไหนมาทางไงนะเอามาพร้อม
มาจากสองสามขวดเลย
คนสีลืมคนสีบ่เห็นเอามาตั้งพี่
สามขวดสี่ขวดมาเลย
เอาระวังหนองนั่งแล้วไปเอาปลาแดกมาอยู่ ผมสิกระทำการกินยั่ว กินยั่วแอดมิน แต่ว่าจะ
เอ้ย
พาแล้วจะถือกล่อง เสียข่อยก่อน เอาเด้อพี่น้อง มา
ผู้ใดมักใส่ปลาร้าหลายก็ใส่ได้เด้อค่ะบ่มีความเค็ม
ผมเห็นเพิ่นนั่นกินออกทีวีว่าเพิ่นแซ่บอีหลีเราเพิ่นแซ่บอีหลีคือว่าบ่หั่นเด้ แต่ว่านี่ผมยอมรับว่าแซ่บอีหลี ฝีมือผมปลาแดกอันนี้ผู้ใดตามกระแซ่บไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ค้านะครับ
ค่ะ
แจ็คกี้โชว์นี่ก็ บ่ได้เฮ็ดให้กินดูปานใดดอกแต่ว่า เทจั่วลงไปแซ่บเลย เอาท่านเนาะลองเบิ่ง
ครับแซ่บๆครับ น้ำใหญ่
ผมบ่เคยเนาะ
พอค่ะพอแล้วค่ะ
สุดเท่านั้นพี่น้อง บ่อยากคุย มีข้าวปุ้นมีข้าวปุ้นมีข้าวปุ้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณเมี่ยงกสมบานเฮาค่ะ แป้งเหนียวแป้งนุ่ม
คุยถ่ายนะไอ้กิน
อ่า อ่าน
อ่ะ
ร้านน้องนั่งตำสะดิ่งนี่พิกัดอยู่ไสก็ บอกกับลูกค้าหรือว่า
พิกัดเฮาสิอยู่
นั่นเนี่ย
ถนนเส้น
โกสมท่าพระ
โกสุม
ก็เอ้ย
โรงน้ำตาล
มหาสารคามโกสุมพิสัย
สารคาม
ค่ะ
บ้านยังกะ
โกสุมโรงน้ำตาลสารคาม
นี่บอกพิกัดลูกค้าเรา
บ้าน
เอาฟังเด้อจะบอก
หน่อย
เยื้องกับโรงเรียนนะ
ร้านน้องนั่งนี่เนาะเจ๊นางตำสดิ้งอยู่บ้านแกงแก่
นะครับ ครับ บ้านแกงแก
ตำบลแกงแก่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านแกงแก่หัวเขียวๆนี่เยื้องๆกันนิดหน่อย
บ้านแกงแกคิงแข้งเนี่ยเนาะเยื้องๆกันเนาะครับโอเค
แมน เลยไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นโรงรอพระ
โรงหล่อพระพรชัยพุทธศิลป์ครับ
พรชัยพุทธศิลป์ ไปห่างกันจะเป็นโรงน้ำตาลสิ
โรงน้ำตาลครับ
ค่ะโรงน้ำตาลบางขนาย
น้ำตาลเส้นเดียวแล้วครับออกจากโกสุมมาบ่ไกล
ร้านอาหารปันหน้าอันนึง
แมน
อยู่แถวนี้แหละครับเยื้องๆกันนะ
เบิ่งแอดมินน้ำลายแตกน้ำห้อง
ไล่แต่ค่ะ มาค่ะพี่น้อง
เจ้าเสียใจด้วยเลยแต่ถ้าได้กินแบบของกินมังงอน
แซ่บๆมาเบิ่งค่ะ
ลูกไส้กินน้ำพอบ่
กินบ่ลูก
บอส จะกินอ่างก่อนไปไหนผมกินเจ้าเด่น
ขอซูมไปไกลๆหน่อยเด้อนะ
ขอบคุณขอบคุณก็ขอบคุณ
ปลาเกษตรก็เก็บจากทางหัวเลยค่ะ
พูดนะ โอ้ยสีสวย
โอ้แซ่บไปดีครับยอมรับเลย พี่น้องเอ้ยบอกเลยว่า ซื้อปลาแดกเจนั่งไปบ่ผิดหวังดอกจะตามในกระแสบอกเลยบ่ต้องมีบ่ต้องแวดลีลาหยัง
นี่ครับเจนาง
แค่จนๆลงไป จบเลย จบเลยนะครับจบเลยในขวดเดียว เฮีย
มาเกษตรก็ว่านมันเข้าปากโลดไอ้ ว่านเข้าปากเลยมือเลยแล้วค่ะ
ยุ้มเลย
หยุมเลยหยุมเลย
ปรุงค่ะ
ยุ้ม ไปสิกินตรงกันนี่แอดมินก็อยากนั่มนะ
นะคะ
ลูกค้าเข้าร้านแล้วโอ้เจนาง
โอเค
โอเคครับ
เอาสิพี่น้อง วันนี้เนาะมื้อนี้ จอบส่อง channel ได้มีโอกาสมานะครับ ตำบักหุ่งเองนะครับ คือ อยากรู้ว่า ปลาแดกเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บแล้ว ตำผู้ใดก็สิตำแซ่บเหมือนกันนั่นน่ะก็เลยว่าอยากเฮ็ดว่า ตำเองนี่เป็นจังได ก็ลงมือแล้ว แซ่บอีหลี ฝากด้วยครับพี่น้องเด้อนี่เด้อ ปลาแดกเด้อยี่ห้อนี้เจ๊นางเนาะ ที่การอยู่บ้านแกงแกตำบลแกงแกมาโลดอยู่ขวามือมาจากกสมอยู่ขวามือ เลยโรงเรียน แม่งแกงแกมาเลยอบตมาอยู่ขวามือ ร้านทิศทางใหญ่เลยหาบ่ยาก บอกได้เลยครับว่าปลาแดก เป็น นัวนัวไหม คือเปิดแล้วบ่กี่ดีนะบ่ออกเข้มๆบ่ออกก็ถ้าแบบ คือกลิ่นมันได้อะกินแล้วน้ำลายแตก
สดน้ำด้วยค่ะ
ขนาดว่าผมตำเองเนาะนี่ รสชาติเพิ่นกะเพิ่นก็พิสูจน์เพิ่นแหละแต่ว่าตำสูตรเพิ่นอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดเองกะ ใช้ได้อยู่แซ่บบักคักอยู่ ผู้ใดนะครับอยากกินฝีมือแม่ค้าบ่อยากไปตำเองกะมานะครับเด้อร้านเจ๊นางตำสดิ้งบ้านแก้งแกตรงข้ามโรงเรียนบ้านแก้งแกเยื้องๆมาทางขวามือนิดหน่อยนะครับ
เมนูมีอย่างแน่เจนาง
เอาบอกเพิ่นเด้ออยากขายยังไง
มีอย่างแน่ครับ
เมนูก็จะมี ตำทะเลร่วมค่ะแล้วก็ตำสะดิ้งแล้วก็ตำป่าตำปูปลาร้า
ช่วงนี้อาจจะกินถ่าหรอกเอาว่าไปเลย
ตำปูปลาร้าแล้วก็ตำแตงต้นปลาแดกค่ะ
พวก
หรือว่า ไก่ย่าง
ย่าง
ไก่ย่างก็เป็นไก่ย่างสมุนไพรค่ะเป็นสูตรของทางร้านเขาเองค่ะให้ลูกค้ามาลองชิมเบิ่งว่ารสชาติน่ะ มันเป็นจังไดค่ะ
แบบงูหัวไก่ไม่ขายปะ
ลาบงัวค่ะ
ละ
ซอยจุก็มี
ลาบก้อยซอยจุ
อืมอืม
ลาบขมต้มแซ่บค่ะ
อืม
ต้มเฮานี่รับรอง บ่ต้องห่วงค่ะลูกค้าบ่มีผิดหวังค่ะต้มเฮานี่สิสวยงามแล้วก็เนื้อก็สวยค่ะเนื้อสดสดทุกมื้อทุกวันค่ะลูกค้า
อืม
บักพริกข้าวคั่วนั่งเป็นคนตำเองค่ะเราไม่ใช่เครื่องบดค่ะเรายังอนุรักษ์
อืม
ในพื้น วัฒน
แม่น
ธรรมอีสานบ้านเฮาเนาะอ้าย
แม่นแม่นความเอง
คือต้องตำการตำข้าวคั่วการตำบักพริกเนี่ย ครกกับสากกระแทกกันค่ะ
มัน
พวกหอมความละมุนของพริกของข้าวคั่วมันสิมีค่ะ
ได้หอมกว่าแม่นแม่น ไอ้มินมึงเฮียก่อน
ค่ะ
สุดยอดแล้ว
มันสิตรงนี้แหละค่ะแซ่บค่ะฝากให้ลูกค้ามาลองซิมเบิงว่ามันสิคือเจนางบ่หรือว่าทางร้านของเจนางนี่ก็รับเฮ็ดข้าวกล่องค่ะ อาหารตามสั่งเฮาก็มีเฮาเป็นกะเพราเผ็ดร้อนค่ะกะเพราพริกแห้งเผ็ดร้อนผัดแห้งๆค่ะ กะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราทะเลรวม
เอาอีหล่าไปนี่ก้อนสิอำล่าถ้าจากหน้าจอพี่น้องเพิ่นไป
ค่ะ จ้ะ
ปลาแดกเจ้านี่นอกจากเฮ็ดตำหูแล้วเฮ็ดหยังได้อีก
เห็ดยำค่ะลูกค้าเห็ดยำเห็ดน้ำยาขนมจีนใส่ซุปบักเขียใส่ป่นแมงดาใส่ก้อยแมงละง่ำก้อยกุ้งเด้อพี่น้อง อ่ะแกงเห็ดเพิงแกงเห็ดละโงก ได้ค่ะ
เอาสิครับพี่น้องครับ ได้ของเจนางไปตอนนี้เนาะโอกาสพิเศษเลยจอบส่อง channel เฮามาทายมื้อนี้ ธรรมดาเป็นขายอยู่3 ขวดร้อยนะ
ค่ะ
จอบส่อง channel ได้ ก็ได้ละสี่
สี่ขวดลอยค่ะค่ะลูกค้าบอกว่ามาจากช่องจอบส่อง channel นั่งสิหายสี่ขวดลอยเลยค่ะ
พูน
หรือว่าถ้าลูกค้าที่มาจาก เพจของ
นบเดินสาย on tour
ค่ะนั่นก็ให้สี่ขวดลอยคือกันค่ะ
4 ขวดร้อย
ลูกค้าแล้วก็สินค้าอีกตัวหนึ่งค่ะขอได้บ่ค่ะ
ครับ มา ได้ครับ
กะเป็นน้ำปลาร้าแบบปรุงสำเร็จนี่แหละค่ะแต่ว่าเฮาสิมีความพิเศษคือเฮาสิมีตอนปลาแดกใส่น้ำค่ะกระปุกละ100 บาทค่ะ1 กิโลค่ะไปพร้อมกระปุกเรียบร้อยสะอาดและก็บรรจุภัณฑ์ก็ได้มาตรฐานค่ะบ่มีการเหี่ยบ่มีการแตกข้างทางค่ะ
เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นอกจากมีขวดน้อยนะครับก็จะมีปลาแดก1 กิโลปลาแดกต่วงพร้อมต่อน
ค่ะโอ้ย
ตวงพร้อมต่อนนะครับ1
ค่ะ
กิโล
ค่ะ
ขายจากบาทละ
กระปุกละ1 กิโล100 บาทค่ะกระปุกละ100 บาทค่ะ
มาจากช่องไงจากบาท
ค่ะเอามาจากช่องไอายกะให้อยู่ที่80 บาทเนาะค่ะ
ปัดท่อพี่น้องซื้อเดี๋ยวนี้
ค่ะถ้ามาจากช่อง
ซื้อเดี๋ยวนี้
ลูก ค่ะฝากแน่ด้วยค่ะสินค้าทางร้านเฮาก็คือเฮาก็เป็นสูตร
เอาฝากกันไปจะกินฝากกันไปเลย
ฝาก <laughs> เป็นสูตรของความจนมันบีบบังคับให้เฮาต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจนมีสูตรเป็นของตัวเองค่ะลูกค้า
ครับครับครับ
ค่ะลูกค้าผู้ใดสนใจที่กลิ่นอายของน้ำปลาแดกแบบสูตรรสดั้งเดิมปลาแดกเฮาเนาะทุกมื้อนี้มันสิเปลี่ยนไปหมดแล้วมันสิบ่มีกลิ่นโนงของปลาแดกมันสิบ่มีค่อยมีรสชาติของปลาแดกมันสิเป็นการตำแบบกึ่งน้ำปลาแต่ของร้านเจนางค่ะ
อืม
เฮายังคงอยากให้ลูกค้าได้รับ กลิ่นอายของน้ำปลาแดกแต่พ่อแต่แม่เฮาแต่ปู่แต่ปู่เฮาเนาะอ้าย
แม่น
ตำยังไปเกี่ยวข้าวไปดำนาจังซี่ พอแรกพอแรกเส้นตะพริกซื้อก็แซ่บ นี่นางเลยคิดแล้วก็ค้นจนพบว่าน้ำปลาแดกอีสานบ้านเฮาต้องมีความโหน่งและความนัว บ่หวาน มันต้องเป็นปลาแรม ความนัวต้องมาอันดับหนึ่งค่ะ
ก่อนสิอำลาพาจากจากท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องที่เบิ่งช่องจอบส่อง channel มื้อนี้นะครับ พี่หล่าบอกเบอร์โทรไป ให้เพิ่นโทรมาหา
ค่ะ ถ้าเป็นเบอร์โทรของทางร้านเจ๊นางค่ะ ก็จะเป็นเบอร์โทร 0928342554 ค่ะ
ย้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ 0928342554 เพจก็คือครัวอีสานบ้านเฮา ร้านเจ๊นางตำสะดิ้ง แล้วก็ถ้าเป็นช่อง Facebook ก็จะเป็น Facebook ก็จะเป็นนางน้อยราชดาค่ะ ฝากติดตาม แล้วก็ฝากติดตามช่องของอัน
จอบส่อง
ไอ้นางเด้อค่ะ
จอบส่อง channel ช่อง YouTube
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้มาเนาะ เอากับน้องหล่าดี พี่น้องหล่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็แซ่บดีๆ ให้พี่น้องไปพิจารณานะครับ แต่ละมื้อนี้ก็ฝนตกได้ก็สุมเบิดมื้อเลย <laughs> มาสวยจังหน่อย จริงๆ มันสิมีของหลายกว่านี้ล่ะ แต่มื้อนี้ฝนตกแล้วก็ลูกค้าเพิ่นหลาย ก็จะได้ถ่ายกะบ่ายแล้วเนาะ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ฝากถึงผลิตภัณฑ์ของน้องนาง ปลาแดกน้องนางนะครับ ปลาแดกเจ๊นางนะครับ แล้วก็ร้านค้าเจ๊นางตำสะดิ้ง บ้านกันแกงแกนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้นสารคามโกสุมแวะทานได้ กันมาแล้วปุ๊บ บ่ได้ซื้อปลาแดกห้าง โทรหาหรือว่ามานั่งกินข้าวนี่ก็ได้ว่า เห็นมาจากช่อง ก็ channel เด้อ น้องก็จะมีโปรโมชั่นให้ดอก คือแถมนั้นแถมนี้ มาบ้านไป ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ โอ้ แซ่บ เหงื่อแตกเลย จอบส่อง channel พร้อมกับเจ๊นางนะครับ ปลาแดกแซ่บนี่ละ ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไป ไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาล่ะ ตำมือคือชาติชาติไหม เออ บ๊ายบายครับ กินต่อ กินต่อ ไอ้ท่านจะเศร้ากินดิ <laughs> สุดเท่านั้น